สวย พระเอกดอกดินลูกท่าเรือครับ ยิ่งอยู่ยิ่งสวยเนี่ย กราบพระรับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที คืนนี้รับบทเป็นเจ้า นามว่าเทพรังสรรค์ เป็นศิษย์สำนักเดียวกัน กับกษัตริย์เล็บสิงห์ ในเรื่องลิเกเป็นเจ้านอกเรื่องยังผ่อนรถผ่อนบ้าน และติดตามด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน พบกับนางเอกน้องฝ้ายแม่น้องโป๊กหรือแม่ประกิตนี่ครับพี่น้อง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับขอบคุณพี่น้อง ที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับใครเข้ามาชมแล้วฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ว่าคืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดใหม่บางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับจังหวัดสมุทรปราการ
พระ เจ้าไทย เทพรังสรรค์ พระจอมราชัน ชาติเชื้อมีบารมี แผ่เพื่อ ได้อยู่เหนือ ปัทภี ประชาชี มีสุข แทบทั่วทุกตัวคน ได้ช่วยเหลือ ประชาชน ให้ ทุกคนสุขี ปกครองประเทศทั่วทิศ ด้วยทศพิธ ราชธรรม ผมเป็นราชู ผู้นำลงมือทำทุกที มีราณีครอง ธานิน มีชื่อ ว่าพิน มณี
น้ำฉัน ชื่อพินมณี อยู่กับพี่ เทพรังสรรค์
วันนี้ เยอะนะ
ข้าวใหม่ ปลามัน อยู่ทุกวัน ทุกวี นึกถึงโอรสเล็บสิง เคยรักหญิง เมื่อก่อนเก่า พี่เทพรังสรรค์ ก็ฝันเฝ้า จึงได้เข้า เทียบที่หม่อมพี่ก็รัก น้องมาตลอดสมกับเป็นยอดสามี ขอบังคมไปค่ะ
เจริญสุขเถิดน้องหญิงพิมณี
เพคะ
เอาหนูรางวัลหน้าเวทีด้วยนะครับ แล้วก็
ขอเวลาสักครู่ครับ
รางวัลออนไลน์ด้านนู้นด้วยนะครับขอเวลากันสักนิดนึงครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แมวนะครับ
นี่คือความรักนะครับที่พี่น้อง
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
มอบให้กับพระเอกดอกดินของเรานะครับ
ขอบคุณพี่เหมียวด้วยนะครับขอบ
พร้อมด้วยนางเอกน้องฝ้ายนะครับ
คุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ไม่ผิดกฎหมายใครจะลอกเรียนแบบก็เชิญเลยนะครับ
ขอบคุณพี่สาวปุ๊กด้วยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับด้านนู้นด้วยนะครับ
เวลาสักครู่ครับ
ขอเวลากันนิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับคืนนี้พี่น้องมากมายครับ รายได้ค่าเก้าอี้ก็เป็นของทางวัดเดี๋ยวจะมีศิลปินในทีมงาน
ขอบคุณนะครับ อ๋อ ขอบคุณพี่แอนด้วยครับขอบคุณครับ
นำไม้บุญไม้กุศลลงไปบอกบุญกับพี่น้องนะครับ
ขอบคุณครับ พี่มณีน้องหญิง ทุกวันนี้พี่ยังหนักใจอยู่ไม่หายเรื่องพระสหายรักเล็บสิง
เพคะ
การที่พี่นั้นได้พิมณีเป็นผู้ครอบครอง ทำให้เล็บสิงไม่พอพระทัยพี่เป็นอย่างมากพี่เกรงเหลือเกินว่าเล็บสิงจะไม่ยอมคิดเลิกราเรื่องนี้
อ้าว
อย่าพูดพระไทยไปเลยเพคะเจ้าพี่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหม่อมฉันจะขออยู่เคียงข้างเจ้าพี่เพคะ
ขอได้ช้าทรงได้โปรดอาญาโทษบิพลเก้าบัดเดี๋ยวนี้องค์กษัตริย์เล็บสิงห์กีทากองทัพตีหน้าด่านแตกแล้วพี่ค่ะ
เจ้าพี่
อะไรนะ เล็บสิงยกกองทัพมา
ใช่แล้วพี่ค่ะฝ่าบาท
ก็อย่างที่เจ้าพี่คิดไว้ไม่มีผิดเรื่องนี้หม่อมฉันเป็นต้นเหตุหม่อมฉันจะขอติดตามเจ้าพี่ไปเจรจาศึกเองเพคะ
ว่าพระทางสั่ง เอ่ยเสนาไหน เราจะยกทัพไป เอ่ยในวันนี้ ถึงแม้ชีวิตเอ่ยเราจะตายก็ไม่ยอมแพ้ใครเอ่ยให้ศัตรู
เชิญเสด็จพระยาค่ะฝ่าบาท
อ้าวเว้
อ๋อ เฮ้